ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะสำหรับคนที่จะเล่นนะ เป็น Android ก็สามารถคลิกใต้ล่างคลิปของผมได้นะสำหรับคนที่เล่น iOS นะครับ ก็สามารถคลิกใต้ล่างคลิปของผมได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่จะเล่นนะครับ ตัวนี้หลังจากที่มีกระแสนะครับใน TikTok นะทุกคน ตอนนี้ประเทศไทยเราอยู่ที่อันดับที่สามของโลกนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่จะคลิกช่วยเพื่อชาตินะครับ ก็สามารถคลิกเล่นได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะขึ้นอันดับที่หนึ่งของโลกได้ไหมนะ ผมก็จะมาช่วยกันนะทุกคน ตัวนี้นะครับมันจะทำให้เราเพิ่มไปเรื่อยๆนะ มันจะให้เราคลิกนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ประเทศไทยเราอยู่ที่อันดับที่สามนะทุกคน หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับ ตรงนี้ พี พี เอส นะทุกคนตัวนี้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับคนที่จะเล่นก็ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้คลิกฟรีเลยนะครับ หรือให้เล่นฟรีเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ